ครับเพื่อนๆครับ สวัสดีครับผม NuiAcoustica นะครับ วันนี้ แนะนำการเล่นเพลงค่ำลง ของคาราวานนะครับ เพลงค่ำลงนะฮะเป็นเพลงเก่า มี เอฟ ซี ขอมานะครับผม เพลงนี้ใช้ Capo คาดที่ fret ที่สองนะครับ รูปแบบคอร์ดจับแบบ A minor A minor เนี่ยเสียงที่ได้ยินเนี่ยจะเป็น B minor นะครับเพราะว่า A minor เนี่ยจริงๆอยู่ตรงนี้ นะครับ A minor B minor แล้วเราก็ล็อก Capo เข้าไปจะเสียงออกเป็น B minor นะครับ คอร์ดที่ใช้ก็จะมี A minor มี C แล้วก็มี E minor มีแค่สามคอร์ดเท่านั้นนะครับ ก็จะเล่นง่ายแต่มันจะเกานะครับ <coughs> เดี๋ยวผมจะเล่นให้ฟังสักรอบหนึ่งแล้วเรามาคุยกันนะครับ คำลงคำลงเอิงเอยคำลงคำลงเสียงนกโผลงสู่พุ่มมาไฟ เสียงลมแผ่วโพยนอทางใดอ๋อลมแผ่วผิวเจ้าใบไผ่กรีดร้องเลไลดนตรี ทุ่มกายเทใจเอิงเอยทุ่มกายเทใจทุ่มแรงฟันไล่ต่อสู้ตลอดปี หาก ฟ้าไม่รอลีหากินอย่างนี้มานานปีหล่อเลี้ยงชีวีด้วยงาน กะจองอแงเอิงเอยกะแต่กะเล่นสายลมเย็นเย็นโชยพัดที่ชาน สูบแต่ยาชุนมานมนานกล่อมลูกจนล้านมันเต็มบ้านได้พักสำราญบานเย็น คำลงคำลงเอิงเอยคำลงคำลงตะวันลับดงแลหาไม่เห็น เหมือนตัวเรานี้ที่รำเค็ญทั้งไหวก็คล้อยดังยามเย็นไม่รู้จะเป็นฉันใด เทคนิคการเล่นก็มีประมาณเท่านี้ครับเพื่อนๆ เราจะเล่นในจังหวะที่ช้าหรือเร็วก็แล้วแต่เราครับไม่มีผิดนะฮะไม่มีผิดแล้วครับดนตรี นะครับ <coughs> ถ้าเป็น original ดั้งเดิมก็จะเล่นช้ามากๆเลยครับ ทีนี้การที่เราจะเกาเนี่ยนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวดูการการเกาก็แล้วกัน มันจะเทคนิคเวลาที่เราเกามันก็จะมีการกระดกนิ้วขึ้นไป ถ้าเกาอย่างนี้นะครับเพื่อนๆ ทีเนี้ย คอร์ดที่มัน มันก็มีหลายคนที่เขาทำคอร์ดเอาไว้ครับ เพลงนี้ บางคนเขาก็แกะที่ว่าแช่ที่ A minor นะ มันแช่นานเพื่อนๆ ทำให้มันไม่ค่อยเพราะนะครับ มันจะไม่ค่อยเพราะ ตัวยกตัวอย่างนะครับ เพลงท่อนแรกค่ำลงค่ำลงนะ ค่ำลงค่ำลงเอิงเอ้ยค่ำลงค่ำลง นกน้อยโผลงสู่พุ่มมาไฟ อ่า A minor ยาวเลยนะครับ ซึ่งผมคิดว่าเราน่าจะสอดแทรกคอร์ดเข้าไปได้นะฮะ <coughs> ผมก็เล่นอีกแบบหนึ่งนะ เพื่อนๆก็ดูนะครับ คำลงคำลงเอิงเอ้ยคำลงคำลง นกน้อยโผลงสู่พุ่มมาไฟ เสียงลมแผ่วโพยนอทางใด เสียงลมแผ่วผิวเจ้าใบไผ่ ดีดร้องเลไลดนตรี ทุ่มกายเทใจเอิงเอ้ยทุ่มกายเทใจ ผมแรงฟ้าไล่ต่อสู้ตลอดปี ทางดงเบิกฟ้าไม่รอลี หากินอย่างนี้มานานดี หล่อเลี้ยงชีวีด้วยงาน <coughs> ก็เล่น เล่นแล้วก็แซมคอร์ดเข้าไปลักษณะนี้ให้มัน ไหลลื่นต่อเนื่องนะครับเพื่อนๆนะฮะ มันไม่มีผิดหรอกครับ อาจจะบอกว่าเล่นผิดไม่ผิดไม่ต้องสนใจอะไรครับ ให้เล่นแล้วมันลงตัวนะเพื่อนๆคิดแค่นั้นนะครับ การ arrange ดนตรีขึ้นมาใหม่เนี่ย เป็นสิ่งที่ที่ดีครับ ทำเพื่อให้มันดีขึ้นอย่างเงี้ย มันจะเลวได้ยังไงถูกไหมครับ <coughs> ทีนี้การเปลี่ยนคอร์ดอะไรเนี่ยเพื่อนๆก็ทำให้มันพลิ้วนะครับ ก็ ให้มันพลิ้วๆนะครับ เวลาเพื่อนเพื่อนเปลี่ยนนะฮะ มันจะได้ไม่มี มันจะได้ไม่มีรอยต่อนะครับ ให้มันเนียนนะครับผม <coughs> เพลงนี้ก็เล่นไม่ยากนะครับ หวังว่าเพื่อนๆก็น่าจะเล่นได้นะครับ คอร์ดก็ง่าย การเกาก็ คือการเกาเนี่ยมันต้องอาศัยประสบการณ์นิดนึงนะครับผม <coughs> เกายังไงให้มันผิว ผมใช้แค่สองนิ้วเองนะครับ ผมใช้แค่นิ้วหัวแม่มือกับนิ้วชี้ครับ <coughs> เล่นไปนานๆเนี่ยเล็บมันจะฉีกฮะ นิ้วชี้เนี่ย ถ้าเราไปตีคอร์ดเนี่ยครับ แป๊บเดียวอะ <laughs> ฉีก พอฉีกปุ๊บก็เล่นไม่ได้แล้ว ต้องหยุด เดี๋ยวให้ดูอีกครั้งนะครับ คำลงคำลงเอิงเอ้ยคำลงคำลงนกน้อยโพลงสู่พุ่มมาไฟ เสียงลมแผ่วโพยนอทางใดหอลมแผ่วผิวเจ้าใบไผ่ดีดร้องเลไลดนตรี ทุ่มกายเทใจเอิงเอ้ยทุ่มกายเทใจ สมแรงฟ้าไล่ต่อสู้ตลอดปี ทางดงเบิกฟ้าไม่รอดี หากินอย่างนี้มานานปี หล่อเลี้ยงชีวีด้วยงาน กระจองอแงเอิงเอ้ยกระแตกระเด็นสายลมเย็นเย็นโพยพัดที่ชาน สูบแต่ยาชุนมานมนาน จนลูกจนหลานมันเต็มบ้าน ได้พักสำราญบานเย็น คำลงคำลงเอิงเอ้ยคำลงคำลงตะวันลับดงแลหาไม่เห็น เหมือนตัวเรามีที่ยามเย็น ทั้งวันก็คล้อยทั้งยามเย็น ไม่รู้จะเป็นฉันใด เล่นลักษณะนี้ครับเพื่อนๆ ผมคิดว่าก็ใช้ได้ครับ <coughs> หวังว่า เอฟ ซี ที่ขอมาก็คงจะได้เทคนิคการเล่นนะครับผม ก็ยังไงก็ฝากชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ลุงหนุ่ยอะคูสติก้านะครับผม ก็คลิปนี้ขอฝากลงเพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับผม